สวัสดีค่ะสาวสาวสาวก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ อุ้ย นี่ไอจริงไอปลอมคุณแม่ไอจริงเหรอเป็นไรคุณแม่
ไอจริงไอจริงค่ะ ไม่รู้มันไอมาตั้ง เกือบ2 เดือนแล้วอ่ะ
โอ้โหแล้วไงอะ
หาหมอเขาบอกเป็นหืดหอบแล้วก็
แล้วหมอให้ยาอะไรมาบ้าง
เนี่ยยาเยอะแยะเลยเนี่ย
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอคุณแม่นี่สารเคมีทั้งนั้น
อ่า อ่า
ยังไงเนี่ยแล้วหายไหม
ยังไม่ค่อยหายนะ
ยังไม่ค่อยหาย
เออ
ไม่เป็นไรคุณแม่วันนี้ลูกจะมารักษาอาการไอคุณแม่นะด้วยวิธีธรรมชาติสมุนไพรของเรานะนี่เพื่อนๆจะเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นไอเรื้อรัง
ใช่ ดี
ไอหอบไอแห้งไอเสมหะไออะไรไอทุกไอที่อยากจะไอนี่วันนี้พี่ต่ายมีคำตอบมาให้นะคะ ขิงนะคะ มะนาวค่ะ เกลือนิดหนึ่ง น้ำผึ้งค่ะ สี่ตัวนี้เท่านั้นเลย จะแช่เย็นไม่เย็นจะแช่จะเป็นน้ำแข็ง ได้หมดแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายจะบอกให้ดูวิธีการทำโอ้โหเห็นไหมเนี่ยไอไม่หยุดเลยต้องทำแล้วต้องรีบทำแล้วนะเร็วๆเดี๋ยวทำด่วนเลยนี่นะคะคุณแม่ไม่ใช่เรื่องยากเลยเดี๋ยวลูกจะสอนให้นะเพราะว่าถ้าเกิดลูกไม่อยู่ที่เมืองไทยคุณแม่จะได้ทำเองได้นะคะ
จ้า จ้า
ขิงแก่นะ ขิงแก่เลยเนี่ยขิงมันมีประโยชน์มากมันช่วยทั้งการขับเสมหะลดอาการไอแล้วปอกเปลือกนะแล้วมันก็มีสารนะคะน้ำมันของขิงเนี่ยมันช่วยป้องกันแม้กระทั่งไวรัสต่างๆโรคหวัดนะคะแล้วก็ทำให้ลดการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปะทุของร่างกายไงคือมันทำให้อาการไอต่างๆลดลงได้อันนี้ถูกต้องตามหลัก การรักษาแบบสมุนไพรเลยนะคะขิงเรานี่แหละดีที่สุดเลยแม้กระทั่งเขาบอกว่าป้องกันพวกไข้โควิดด้วยนะไม่รู้จริงหรือเปล่านะคุณแม่นะช่วงนู้นราคาขึ้นสุดฤทธิ์ใช่ไหม
จริง ใช่ใช่ทางมันแพง
โอเค แต่ตอนนี้โอเคแล้วเนาะ
โอเคละ
เนี่ย เห็นไหมคะ ต้องขิงแก่นะต้องขอย้ำก่อนนะเพราะว่าน้ำมันหอมระเหยของขิงเนี่ยมันจะได้เข้มข้นแม้ทำให้มีความอบอุ่นในช่วงคอด้วยนะเพื่อนๆนะคะต่อไปก็คือมะนาวนะคะคุณแม่มะนาวนะไอ้ทำไมไอตอนนี้หายแล้วล่ะ
จ้าจ้าจ้า อ่ะ
เงียบเลยนะไม่ค่อยไอแล้วนะ
ก็ได้ยังเพิ่งได้กินเองอ่ะ
อ๋อโอเคเริ
ได้กินยังไม่กินเลย่
มแล้วนะ
เริ่มแล้ว
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคุณแม่ <laughs> ยังไงเนี่ยเมื่อวานเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ยเข็ม3ไฟเซอร์ เนี่ยค่ะมะนาวค่ะมะนาวไทยของเราเลยเนี่ยคุณแม่
เออหอมดี
หอมมากเลยคุณแม่
หอมหอมมาก
มะนาวเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ชุ่มคอนะคะแล้วก็ลดอาการไอเลยนะคะนี่ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องสูตรเรื่องต่างเนี่ยพี่ต่ายใส่ที่ลิงก์ใต้คลิปเอาไว้นะยุ่งยากอะไรเลยนะคะมะนาวของไทยเรานี่แหละมะนาวเขียวๆนี่แหละเนี่ยเห็นไหมคะมะนาวสัก3ลูกก็ได้เนี่ยเพราะมะนาวมันดีมันดื่มแบบชุ่มคอนะคะแล้วก็ทำให้ช่วยลดอาการอักเสบต่างๆในช่วงคอด้วยแล้วก็มันมีวิตามินซีที่สูงมากที่สำคัญ anti-aging ด้วยนะคะทั้งขิงทั้งมะนาวนี่นะคุณแม่รู้ไหมว่าลดพวกคอเลสเตอรอลด้วยนะ
จ้า
แล้วก็พวกไขมันต่างๆแล้วก็ไขมันที่มันทำพวกคอเลสเตอรอลที่มันทำให้เส้นเลือดในสมองระเบิดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรากินพวกนี้ไม่มีอะไรที่มันจะเสียเลย
อ่า ใช่ ใช่ใช่ ไม่มีไม่มี
มันง่ายมากอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวคราวนี้ก็ เราต้องเอาขิงเนี่ยไปตำนะเพื่อนๆนี่ใส่ลงไปในครกเลยนะคะนี่นะใส่ลงไปเลยนะแต่พี่ต่ายไม่ตำตรงนี้นะคะเดี๋ยวหินอ่อนมันแตกค่ะไปตำที่พื้นหลังบ้านนะคะโอเคตามพี่ต่ายไปเลยค่ะซูมมาที่ครกเลยค่ะนะคะนี่นะคะเริ่มตำแล้วนะคะเห็นไหมเห็นไหมเอามาให้เห็นชัดๆนะนี่นะคะก็ต้องให้เห็นเป็นจะว่าจริงนะคะตำกันไปเลยค่ะกระดงกระเด็นกระดอนก็ไหมคะเพื่อนๆนี่ไง น้ำมันของขิงเนี่ยไง
หอม
มันออกมาเลยนี่ไง นี่แหละตัวดีเลยตัวที่ทำให้ อาการไอของเรานี่มันหายไปแล้วมันจะช่วยลดการระบมต่างๆในร่างกายเรานะมันทำให้หายเลยให้ความอบอุ่นด้วยนะเพื่อนๆขิงนี่แหละสุดยอดเลยนะ อ่ะเราไปขั้นอื่นต่อเลยนะคะจะมาทำส่วนผสมแล้วนะคุณแม่คุณลูกฝากถือเนี่ยนะคะแม่คุณแม่พูดเพราะจังเลย
จ้ะ ได้จ้ะ ได้จ้ะลูก
ไม่ใช่เพราะกล้องใช่ไหมคุณแม่พูดเพราะเชียว นี่นะคะ ง่ายนิดเดียว นี่ไม่ยุ่งยาก เห็นไหมน้ำขิง ออกมาแล้วนี่ไง นี่นะคะตักออกมาเลยนี่มีกระบวยกรองนะคะแยกกากค่ะเพราะเราจะคั้นค่ะคั้นเอาน้ำของขิงออกมาเพราะนี่แหละคือสมุนไพรน้ำมันหอมระเหยของขิงล้วนๆมันเลิศที่สุดมือนี่พี่ต่ายล้างมาแล้วนะคุณแม่อ่านดมก่อนหอมไหม ล้างมาแล้วนะคะสะอาดค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ดูนะ ดูนี่ เห็นไหมโอ้ทำไมมันเลิศนี่แหละสมุนไพรไทยนะสดๆเลยกินยังไงก็ไม่เป็นพิษต่อร่างกาย นะคะนี่ไงเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะอ่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำขิงน้ำมันขิง 100% นี่เลยค่ะหลังจากนั้นก็เป็น น้ำมะนาวค่ะก็บีบลงไปเลยค่ะนะคะ ใช้สองมือ นี่สับโดยประมาณ3ลูกเนาะ มะนาวนี่ช่วย กำจัดพวกไขมันด้วยพวกเชื้อโรคนะคะ ไวรัสต่างๆนะนี่มีความรู้สึกว่าขออีกสักลูกหนึ่งนะความสบายใจของทุกฝ่ายนะคะ มะนาวกินดีนะแม่เนาะ
ใช่ดีดี
กินแล้วก็สดชื่นด้วย
ดีสดชื่น
นะคะนี่ไง แม่ชอบกินมะนาวไหมหอมไหมหอมเนาะ
หอมเลย หอมมากเลยหอมมากเลย
หอมมากเลยเนี่ยนี่ไง เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีกากนิดนึงนะเพื่อนๆเนี่ยก็ใช้ช้อนเขี่ยๆมันนะแม่นะไม่ยากเลยนี่เขี่ยๆอ่ะจบแล้วนี่ไง เรียบร้อย เราก็ได้ส่วนผสมของน้ำขิงซึ่งมีน้ำมันหอมระเหยนะคะแล้วก็น้ำมะนาวสด ของทุกอย่างในนี้เนี่ยเป็นของที่สดทั้งนั้นคุณแม่ก็รู้อยู่นะว่ามันดีต่อร่างกายนะคะ
จ้า
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่เกลือมันหนึ่งนะคุณแม่นะเกลือนี่นะคุณแม่รู้ใช่ไหมมันช่วยฆ่าเชื้อโรคด้วยนะนิดเดียวพอเนี่ยนิดเดียวพอฆ่าเชื้อโรคในลำคอด้วยนะบางทีมาเขาบอกให้ใช้น้ำผสมเกลือแล้วก็กลั้วคอเนาะเรานิดนึงเราไม่ต้องเยอะเอานิดเดียวพอนิดเดียวพอเนี่ยนิดเดียวเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งนะเนี่ย
อ่า เกลือกับกูคอใช่
เนี่ยน้ำผึ้งนะคะโอเคค่ะน้ำผึ้งนี่ก็แล้วแต่ตามชอบนะถ้าใครจะแบบว่าชอบหวานมากก็ใส่หวานนิดนึงแต่ทางที่ดีก็ปานกลางจะดีกว่านะน้ำผึ้งเนี่ยมันก็จะมีน้ำตาลในรูปแบบที่พิเศษนะคะน้ำตาลในของน้ำผึ้งเนี่ยมันช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคุณแม่แล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยทำให้ช่วยชุ่มคอนะ
ใช่ ชุ่มคอเออ
ชุ่มคอแล้วก็ลดอาการอักเสบของร่างกายนะ
จ้ะ
โอเคแล้วก็เติมนิดนึงคุณแม่ชอบหวานมากหวานน้อย
เอากลางๆก็พอเออ
กลางๆนะกลางๆอ่ะนี่นะคะ
ไม่ต้องหวานมาก
เห็นไหม ไม่ต้องหวานมาก นี่นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ชิมก่อนนะนี่คนนะต้องคนต้องใช้การคนเยอะนิดนึงนะเพื่อนๆเนี่ย ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะสวดไปนะคะนะโม3จบ4จบ5จบก็ได้อิติปิโสก็ได้นะคะคุณแม่ก็สวดมนต์อยู่นะทุกวันใช่ไหมอ่ะนี่ไงเห็นไหมอันนี้ไงเห็นไหมเห็นไหมใกล้เสร็จแล้วคุณแม่ใจเย็นนะเดี๋ยวจะโดนน้ำขิงของลูกสาวเนี่ยปราบเลยเรื่องไอเนี่ยเดี๋ยวหายเลยนะคุณแม่นะไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวลูกจัดให้นะคะนี่พอมันเริ่ม ละลายจนใกล้หมดแล้วเนี่ยอ่ะเราให้คุณแม่ชิมนิดนึง อ่ะคุณแม่ตักชิมนิดนึง เอาหวานนิดหน่อยไหมหรือว่าพอดีแล้ว
ดีละ
พอดีแล้วนะอ่ะมาทวนสูตรอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายเดี๋ยวจะเห็นความสวยของพี่ต่ายกับคุณแม่เนี่ยสวยมากเกินไปจนลืมสูตรมันไม่ได้เนาะคุณแม่เนาะ
ใช่
ขิงแก่นะขิงแก่ปอกเปลือกนะคะตำให้ละเอียดเลย มะนาวไทยเรานี่แหละพี่ต่ายใส่4 ลูกนะเกลือนิดนึง น้ำผึ้งของแท้นะคะแล้วก็เนี่ยทั้งหมดผสมกัน คนให้มันเข้ากันนะคะชิมรสตามใจชอบชอบหวานมากก็ใส่น้ำผึ้งมากหน่อยชอบหวานน้อยหวานกลางแล้วแต่ตามสะดวกสบายนะคะก็ถ้าใครไม่มีโรคเบาหวานก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเกิดมีโรคเบาหวานเนี่ยก็อย่ากินหวานมากเกินไปมันจะไม่ดีนะคะจากนั้นเนี่ย สูตรของพี่ต่ายเลยอันนี้เป็นสูตรของ คุณแม่นี่ไอจริงหรือเปล่าไอจริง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 อ๋อไอจริงสูตรของพี่ต่ายเนี่ยหมอที่ฮอลแลนด์ของพี่ต่ายเลยแนะนำว่าให้กินเย็นคุณแม่จำได้ไหม
ไอจริง อ่าใช่ใช่ให้กินไอติม
ให้กินเย็นหมอบอกว่าอะไร
ให้กินไอติม
ไอให้กินไอติมนี่ไงเพราะฉะนั้นพี่ต่ายเนี่ยก็จะใส่ถ้วยนะคะ
ใช่
ใส่ถ้วยนะคะนี่เลย นี่ เลิศเลอมากกลิ่นหอมนะคุณแม่เนาะแค่ทำแค่นี้ก็หอมฟุ้งแล้วว่าเนี่ย
ใช่หอม
เห็นไหมคะ เราใส่ถ้วยแบบนี้นะนี่ เสร็จแล้วพี่ต่ายก็จะไปแช่ในช่องแช่แข็ง นะคะแล้วก็แช่ไปเลยค่ะให้เป็นน้ำแข็งไปเลยนะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะที่พี่ต่ายจะแนะนำก็คือว่า เราไม่แช่แข็งแต่เราแช่เย็น นะคะนี่เลย ใส่มันลงไปค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าตู้เย็นเลยนะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะก็คือสูตรธรรมชาติเลยนะคะก็คือนี่นะคะใส่ลงไปเลยนะคะจอกหนึ่ง นะคะ นี่คุณแม่ทั้งหมดบอกไป3สูตรนะอันนี้เป็นสูตรธรรมชาตินะคุณแม่นะคุณแม่ชิมนะใจเย็นนะคุณแม่ชิมใจเย็นนะคะ
จ้ะ อ่า
ชิมใจเย็นนะ
อร่อย
อร่อยเหรอเป็นไงคุณแม่บอกความจริงมา
เออ สดชื่นดี
เหรอแล้วรู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
อ่า รู้สึกว่ามันอุ่นๆมันเมื่อไอเนี่ยเข้าไปข้างในเออขิงมันร้อน
ขิงใช่ไหม คำนี้ความร้อนๆแล้วความเปรี้ยวพอดีไหม
ร้อนร้อนอุ่นๆเออ
ความเปรี้ยวพอดี
เที่ยวพอดี
มีความเค็มหน่อยๆไหม
มี
นิดๆใช่ไหมแล้วก็น้ำผึ้งเนาะ
นิดๆฮะ รสชาติกำลังดี
กำลังดีใช่ไหมแล้วมันความรู้สึกอบอุ่นไหม
อ่า ชอบอบอุ่นตรงคอเนี่ยสบาย
สบายใช่ไหม
อ่า
อ่ะคุณแม่ดื่มไปนิดนึงนะดื่มอ่ะนี่ไงคุณแม่ confirm เลยใช่ไหมว่าสูตรนี้ดีใช่ไหม
ดีจ้ะลูก
สูตรธรรมชาติเนาะ
จ้าจ้า
เนี่ยแล้วทำ
ของธรรมชาติดีอยู่แล้วใช่
ใช่เป็นลูกก็ต้องดูแลแม่เนาะนะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมอีก 2สูตรเนาะสูตรเย็นกับสูตรน้ำแข็งนะ
ขอบใจลูก อ่า อ่า
ดื่มให้หมดเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อว่าแบบมันไม่อร่อยหรือว่ามันไม่ดีนะคุณแม่ต้องดื่มให้หมดนะอร่อยหรอ
ได้หมด อร่อยอยู่แล้ว อร่อยอืม
ต้องทำหน้าอร่อยนะทำหน้าไงอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก สูตรที่2ของพี่ต่ายนะคุณแม่นี่เป็นสูตรแช่เย็นนะมันเหมาะกับอากาศร้อนๆนะคะเดี๋ยวจะคุณแม่ชิมนะแล้วคุณแม่บอกความจริงนะ
จ้า อ่า
ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะชิมดูจิบๆดูคุณแม่
อืม
เป็นไง
นี่ก็ดีรสนี่ก็ดีชื่นใจยังไง
ดีเหรอ ชื่นใจเหรอ
ชื่นใจมาก
ถ้าเปรียบเทียบกับสูตรแรกที่ไม่ได้แช่เย็นล่ะ
ก็มาคนละแบบอีกอ่ะ
คนละแบบ
อ่าแต่นี่ก็
เย็นจะดีกว่า
เย็นอย่าชอบเย็น <laughs> เย็นเย็นอร่อย
หรอชอบเย็นแม่บอกชอบเย็นแล้วเข้าลงไปในคอเป็นไงบ้าง
เย็น ข้าวคอก็สดชื่นดีอ่ะมันสบายโล่งคอ
หรอ
เออ
สรุปว่าแม่ชอบแบบ อย่างเย็นมากกว่า
เย็นมากกว่า
แล้วมันจะขมไหม
แต่พูดถึงขมไม่ค่อยขมหรอกแต่ถ้าธรรมดามันจะไอ้ที่เมื่อกี้ตัวแรกมันไม่ค่อยขมแต่แช่มันจะขมนิดนึง
ไม่ค่อยขม ขมขึ้นมาอีกนิดนึงนะ
เพราะมันแช่เย็นเนี่ย
แต่มันสดชื่นกว่า
สดชื่นกว่า
สูตรสุดท้ายที่หมอของฮอลแลนด์เขาแนะนำให้พี่ต่ายเลยนะคะถ้าไอเนี่ยต้องกินเย็นๆเราก็จะมานี่ไงเนี่ยให้ดูเลยมาดูใกล้ๆก็เป็นไอศครีมขิงไปเลยเนี่ยเป็นซอเบต์ไปเลยนะคะมีความสดชื่นที่สำคัญอันนี้นี่มัน 100% แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้คุณแม่ชิมดูนะว่าถ้าเป็นน้ำแข็งแล้วเป็นไงถ้าหากว่าแม่ชอบนี่แม่จะมีความตื่นเต้นออกมาอย่างชัดเจนเลยนะคะคุณแม่ลองชิมดูนะ
จ้าจ้า
เหมือนไอศครีมเลยนะคุณแม่เนาะ
กิน อืม ดีดีมากเลย
ดีมากเลยเหรอ
ดีมาก
โอ้คุณแม่นี่หน้าแบบเบิกบานมากเหรอ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยเหรออธิบายหน่อยเลยอร่อยไง
อืม อร่อยมากเลยแบบกินแล้วแบบเข้าไปถึงชื่นใจเลยอ่ะแบบคอแห้งอะไรเงี้ยเข้าไปถึงมันก็ลงไปก็ชื่นใจดี
เหรอ เหรอโอ้ยแล้วเหมือนไอศครีมไหมกว่าอร่อยกว่าอีกเหรอ
อร่อยอร่อย อร่อยกว่า อร่อยกว่า
อร่อยกว่าไอศครีมอีก
ใช่ใช่
เหรอ
เพราะว่ารสชาติมันเข้มข้นดีอ่ะ
เหรอแล้วถ้าเกิดลูกทำงี้ให้กินบ่อยๆแม่ชอบไหม
ชอบชอบ
ชอบนะมันของธรรมชาติด้วยเนาะกินแล้วชื่นใจเนาะ
กินแล้วชื่นใจ
รู้สึกคอมัน
คอมันโล่ง
โล่งไหม
โล่งดี
เหมือนเสมหะมันก็ละลายไปด้วยเนาะ
ใช่ใช่
แล้วมันเหมือนก็ทำให้เราที่อักเสบมันก็ชุ่มขึ้น
ชุ่มคอขึ้นมา
อ่ะให้คุณแม่
แล้วไอได้หน่อยหนึ่ง
อ๋อเรารู้สึกเลยใช่ไหมคุณแม่โอ้โหไม่นี่เขารู้ทันทีนะคะว่ารับการไอได้นิดหนึ่งเลยนะคะ ทันทีนะคะ ทันทีนะของธรรมชาตินะ
ใช่
ถ้างั้นพวกสารเคมีเราก็ ชะลอไว้หน่อยนะชะลอไว้หน่อยนะเอาของธรรมชาตินะแล้วมันก็ลดคอเลสเตอรอลนะป้องกันไวรัสช่วยลดไอ
อร่อยเลย
นะช่วยลดการอร่อยเลยแม่ confirm นะคะ นี่ ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์กดติดตามกันมา ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูแล้วเข้ามาดูก็ช่วยกดติดตามพี่ต่ายด้วยนะ และกดกระดิ่งทั้งหมดนะคะ เพราะว่าคลิปต่อไปพี่ต่ายจะทำอะไรนี่ไม่รู้นะคะ เรามาเจอกันคราวหน้านะคะ ปล่อยให้แม่กินนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ